สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมปี 2567 นะฮะอัปเดตกัน 3 เรื่องเลยนะฮะเพื่อให้กับพวกเราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของภาครัฐนะครับแล้วก็สิทธิสวัสดิการที่พวกเราจะได้รับนะครับตามกลุ่มที่จะพูดคุยต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับผมเรามาพูดคุยสำหรับนะเงินไร่ละ 1,000 บาทซึ่งแน่นอนครับวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมเนี่ยนะครับผมก็จะมีการโอนเงินนะครับจากทางด้านของธนาคารธกส.โอนเข้าบัญชีชาวนานะครับเป็นพื้นที่หรือว่าโซนภาคเหนือซึ่งจะทำการโอนนะครับเป็นวันแรกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันสำหรับในเรื่องของเงินไร่ละ 10,000 บาทสูงสุดนะครับผมนะไม่เกิน 10 ไร่วันนั้นก็ไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ เรื่องที่2นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นการโอนเงิน 10,000 บาทกลุ่มนะครับเขาเรียกว่าเก็บตกรอบสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รับนะถ้าท่านมีสิทธิ์ก็ต้องไปตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีนะเพราะนั้นเงินหมื่นนะครับโอนรอบสุดท้ายหรือครั้งสุดท้ายวันที่19ธันวาคมนะครับใครที่ยังไม่ได้รับนะก็จะต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับผมก็คือวันที่16ธันวาคมเงินถึงจะโอนเข้าวันที่19ธันวาคมนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในลักษณะผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่จ่ายหรือโอนไม่สำเร็จในกลุ่มที่นะครับผมที่ได้รับสิทธิ์นั่นเองอันนี้คือเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่3นะครับผมเป็นในส่วนของการที่ได้รับการอนุมัติจากครม. 472 ล้านช่วยค่าไฟฟ้ากลุ่มเปราะบางใช้จ่ายไม่เกิน300หน่วยนะครับต่อเดือนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นภาพ3เรื่องสั้นๆนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับสำหรับในเรื่องของการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทรอบแรก ตามที่แบ่งปันไปนะครับผมนะก็อยู่ราวๆสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ 4.61 ล้านครัวเรือนนะครับซึ่งก็จะแบ่งการจ่ายรอบนะครับด้วยกันเนี่ย5รอบนะครับซึ่งก็เริ่มจากวันที่ 16 ธันวาคมรอบที่1นะในส่วนของรอบที่1นี้นะครับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวภาคเหนือนะครับผมก็จะได้รับก่อนเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปตรวจสอบเดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่องทางเช็คหรือตรวจสอบทำอย่างไรนะครับสำหรับในส่วนของวันนี้ แจ้งกันนะครับเป็นภาคเหนือเตรียมพร้อมรับเงินนะครับผมนะสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทนะครับหรือว่าไม่เกิน 10 ไร่นะครับยังไงก็ตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับสำหรับวันที่ 17 นะครับธันวาคมก็จะเป็นการโอนเงินเข้าสู่นะผู้ที่ปลูกข้าวนะภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับผมก็เตรียมรับในวันพรุ่งนี้วันที่ 17 วันที่ 18 ธันวาคมครับก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็จะรับวันที่ 18 ส่วนวันที่ 19 ธันวาคมครับก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะก็มีตอนบนแล้วก็ตอนล่างนะวันที่ 19 แล้วก็วันสุดท้าย วันที่ 20 ธันวาคมก็จะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคตะวันตกและก็ภาคใต้นะครับผมก็จะรับกันประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมตรวจสอบนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับช่องทางการเช็คเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับประจำปี 67/68 เนี่ย ท่านสามารถผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะเป็นทางด้านของเว็บไซต์ก็สามารถตรวจสอบได้รวมไปถึงในเรื่องของการสมัครเข้าบริการ BAAC Connect จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน Line Official ของ BAAC Family นะครับก็สามารถทำการตรวจสอบได้ทีนี้วิธีการเช็คสถานะว่าเราเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนนะครับผมถูกต้องหรือไม่ก็เคยแจ้งไปแล้วนะครับท่านสามารถเข้าสู่ในเรื่องของการตรวจสอบนะครับนะหรือว่าการเช็คในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ผ่านระบบนะครับ e-form นะครับวิธีก็ไม่ยากพอเราเข้าเว็บไซต์ไปใช่ไหมครับท่านก็จะต้องทำการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก แล้วก็อีกหนึ่งช่องเนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสหลังบัตรประชาชน นะครับผมนะซึ่งในส่วนของหลังบัตรเนี่ยมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับต้องดูก็คือว่า ในส่วนของ2หลักแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะในเรื่องของหลังบัตรประชาชนเนี่ยอันนี้ต้อง เขาเรียกว่าตรวจสอบเช็คดีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใส่ตรงนี้ผิดกันมันเลยอาจจะไม่ปรากฏหรือสามารถตรวจสอบไม่ได้นะฮะเมื่อเรากรอก2ช่องถูกไหมช่องแรกเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก นะช่องที่2ก็คือเลขรหัสหลังบัตรประชาชน12หลักนะครับ2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษเมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วก็ดำเนินการคลิกนะครับนะซึ่งจะมีปุ่มให้ท่านกดคำว่าตรวจสอบได้นะครับนะก็เป็นสิ่งที่นะครับแจ้งกันสำหรับเรื่องแรกนะเป็นเกษตรกรที่จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับผมนะปีการผลิต 66/67 รอบที่1นะฮะอันนี้ก็สำคัญจากการนะครับขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับผมก็แจ้งกันสำหรับนะภูมิภาคต่างๆที่จะได้รับซึ่งย้ำอีกครั้งครับวันนี้วันที่16ก็จะเป็นประจำภาคเหนือที่จะได้รับเงินนะครับไร่ละ 1,000 บาทนะครับ เรื่องที่2ครับผมเป็นการโอนเงินหมื่นครั้งสุดท้ายนะครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับในเรื่องของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการผูกบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งต้องดำเนินให้เสร็จภายในวันที่16ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับในเรื่องของการโอนเงินเนี่ยนะครับผมหรือว่าช่องทางต่างๆเนี่ยก็แจ้งรายละเอียดชัด การโอนเงินครับจะเป็นการโอนเงินครั้งสุดท้ายวันที่19ธันวาคม จะต้องดำเนินการนะครับด้วยกัน2ส่วนก็คือที่ผ่านมาแล้วก็คือการทำบัตรหรือว่าต่อบัตรประจำตัวผู้พิการซึ่งเขากำหนดนะครับผมนะวันที่ไว้ไม่เกินวันที่3ธันวาคมอันนี้ผ่านมาแล้วนะใครที่ทำแล้วก็โชคดีไปตามกรอบกำหนดเวลาที่เขาแจ้งแต่ถ้าใครไม่ได้ทำก็เศร้าใจเพราะว่ามันเป็นการโอนเงินครั้งสุดท้ายละนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการแจ้งเกี่ยวกับการผูกพร้อมเพย์ ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะหรือว่าแก้ไขบัญชีให้แล้วเสร็จภายในวันที่16ธันวาคมปี 2567 นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาวางกรอบไว้ก็ต้องดำเนินการนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงพ้นกำหนดก็ถือว่าไม่ประสงค์การรับเงินเป็นอันยุติการได้รับเงิน 10,000 บาทในกลุ่มเปราะบางนะครับผมนะทันทีก็ว่ากันไปนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีตกหล่นแน่นอนยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คนะครับผมนะญาติพี่น้องของเราสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของรายละเอียดบางทีเขาเรียกว่าช่องทางการสื่อสารต่างๆเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับผมก็ตรงนี้ก็พลาดเป็นได้นะครับช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์การรับเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะครับผมก็จะผ่านทางด้านของเว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ2567นะครับผมซึ่งเดี๋ยวมีลิงก์ให้แล้วกันนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็คนพิการเข้าไปก็สามารถตรวจสอบได้เลยครับว่าท่านเนี่ยสมบูรณ์แบบที่จะรอการโอนเงินวันที่19ธันวาคมหรือไม่นะก็ตรวจสอบนี้หรือท่านสามารถนะครับผมตรวจสอบผ่านเว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะสำหรับผู้พิการอันนี้เช็คได้โดยตรงเช่นเดียวกัน รวมไปถึงครับผมการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่ายอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ศูนย์บริการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโทร 021092345 กด 1 และกด 5 ก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการ 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะก็ไม่ยากนำมาอัปเดตกันในเรื่องที่2นี้แจ้งกันนะครับว่าวันนี้ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยวันสุดท้ายคือวันนี้แก้ไขบัญชีให้พร้อมเพื่อจะรอการโอนเงินเข้าจากกระทรวงการคลังนะครับวันที่19ธันวาคมนะก็เป็นการอัปเดตเรื่องที่2กันประมาณนี้นะครับต่อมาเรื่องที่3ครับผมตามที่หลายท่านอาจจะรับข่าวหรือได้รับข้อมูลการสื่อสารว่าครม.เนี่ยมีการเคาะงบประมาณ 472.67 ล้านบาทเพื่อลดค่าไฟฟ้าให้หรือช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับเดือนกันยายนปี 67 ที่ผ่านมานะครับทางด้านของครม.ครับผมอนุมัติเรียบร้อยนะครับที่ประชุมก็อนุมัติเรียบร้อยนะครับที่เป็นการนะครับได้รับการช่วยเหลือจากการไฟฟ้านครหลวงกฟน.แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผ.นะครับใช้จ่ายงบประมาณวงเงิน 472.67 ล้านบาทเป็นค่าใช้จ่ายในมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชน เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางวงเล็บครับ 19.05 สตางค์ต่อหน่วยประจำเดือนกันยายนปี 67 สำหรับประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับนะเขาเรียกว่าสิทธิที่ช่วยเหลือแล้วกันเนาะนะครับทีนี้ประจำเดือนธันวาคมเนี่ยก็เดี๋ยวมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วกันว่าจะมีของขวัญปีใหม่จากภาครัฐบาลแต่ละกระทรวงถูกไหมที่ดูแลในกลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยมีโครงการอะไรบ้างนะซึ่งก็เดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้3เรื่องนะครับนำมาอัปเดตกันไม่ว่าจะเป็นเงินไร่ละ 1,000 บาทเงิน 10,000 บาทแจกรอบเก็บตกครั้งสุดท้ายแล้วก็เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่าไฟฟ้าที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนภาพประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับยังไงก็ให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ